ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตามพวกเราไปนะคะว่าวันนี้พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันในกรุงปารีสตามพวกเราไปเลยค่ะ ที่สถานีรถไฟนะคะเขาก็มีออฟฟิศหรือมีห้องขายตั๋ว ถ้าเรายังไม่ทราบว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนแห่งใด ก็ไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วตรงนี้นะคะแล้วก็ถามพนักงานได้ว่าถ้าเราจะไปตรงนั้นตรงนี้เราจะซื้อตั๋วยังไงราคาเท่าไหร่นะคะก็ซื้อได้เลยหรือถ้าใครที่ทราบว่าจะต้องซื้อตั๋วที่ไหนยังไงไปตรงไหนประมาณนี้นะคะก็สามารถซื้อตั๋วที่ตู้ขายตั๋วอัตโนมัติได้นะคะซึ่งมีตั้งเรียงรายอยู่ให้พวกเราเห็นนะคะตอนนี้เรามีบัตรมีตั๋วแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะเริ่มจากสถานีรถไฟที่อยู่สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลนี่นะคะไปที่พระราชวังแวร์ซายส์นะคะไปกันค่ะมีบัตรมีตั๋วแล้วเดินทางต่อไปค่ะเราเข้ามาภายในสถานีรถไฟนะคะต้องสแกนตั๋วเราเข้ามาก่อนประตูถึงจะเปิดให้พวกเราเดินเข้ามานะคะหลังจากนั้นก็หาช่องทางที่จะเดินลงไปยังชานชาลา ที่พวกเราจะไปนะคะไปค่ะเดินลงมาที่ชานชาลาข้างล่างนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าพวกเราจะไปรถไฟขบวนที่ชานชาลาที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารรอกันเยอะค่ะอยู่ข้างล่างไปค่ะรถไฟขบวนที่พวกเราจะไปมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผู้โดยสารก็รอขึ้นรถไฟ เห็นไหมคะผู้โดยสารเยอะเลย รถไฟยังไม่จอดนะคะ เตรียมตัวค่ะเรานั่งรถไฟขบวนนี้มาจากสถานีรถไฟในสนามบิน ปารีสชาร์ลเดอโกลนะคะ มาลงที่สถานีกาเดนอร์ กรุงปารีส รถไฟไปละผู้โดยสารเยอะๆค่ะ นะคะ ไปค่ะพวกเราก็ไปต่อนะคะไปต่อที่ไหน ไปกันค่ะ สถานีรถไฟนี้ก็เป็นสถานีใหญ่เลยนะคะ มี คล้ายๆ shopping mall เลย มีร้านขายของขายอาหารขายเครื่องดื่มเยอะเลยค่ะ แล้วผู้โดยสารก็เยอะนะคะ ใครจะต่อรถไฟไปที่ไหน ก็มาดูนะคะหรือไปซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ information ตรงนั้นนะคะ ค่ะผู้โดยสารก็เยอะเดินทางกันเยอะค่ะ รถไฟมาอีกแล้วนะคะ เราจะไปขบวนนี้อีกแล้วค่ะ นะคะ ดูว่าสถานีต่อไปพวกเราจะไปที่ไหนกัน ผู้โดยสารก็เยอะนะคะ รถไฟเต็มทุกขบวนเลย ผู้โดยสารเยอะค่ะ ไปค่ะขึ้นรถไฟกันนะคะ ดูรถไฟนะคะที่ วิ่งภายในเมืองที่ปารีสนี่แหละค่ะ จากสถานีหนึ่งไปสถานีหนึ่งเส้นทางหนึ่งไปเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่นั่งในรถไฟก็จะประมาณนี้นะคะ ขบวนนี้หรือในโบกี้นี้ถือว่าว่างนะคะ ผู้โดยสารไม่เต็มค่ะเราลงจากรถไฟแล้วทีนี้เราจะไปขบวนต่อไปค่ะ ไปทางพระราชวังแวร์ซายน์นะคะไปค่ะเดินตามลูกศรไปเลยนะคะนี้นะคะอยู่ใต้ดินจริงๆลึกมากเลยค่ะ ดูบันไดเลื่อน ลึกจริงๆไม่รู้ตึกกี่ชั้นเนี่ยลึกมากค่ะ ดูรถไฟนะคะ บางขบวนก็เป็นรถไฟสองชั้นแบบนี้ เห็นไหมคะ ขบวนรถไฟที่พวกเราจะไปมาแล้วนะคะ เป็นรถไฟสองชั้น ค่ะ ผู้โดยสารก็เยอะเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาถึงสถานีพระราชวังแวร์ซายน์แล้วนะคะเป็นสถานีสุดท้ายสถานีปลายทางนะคะ ผู้โดยสารก็ลงจากรถทั้งหมดเลย ดูแล้วน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยค่ะ ไปพวกเราก็เดินตามพวกเขาไปนั่นแหละค่ะ ตอนจะเข้าจะออก เดี๋ยวนะคะ หยอดบัตรลงไปแล้วก็บัตรเด้งขึ้นตรงนี้เปิดออกค่ะ อยู่สถานีรถไฟที่แวร์ซายน์นะคะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟที่พวกเรามา แล้วก็ดูเมืองของเขาเมืองใหญ่มากเลยนะคะ